ระวังกำไรคริปโตหาย ถ้าสรรพากรใช้ BigData วันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าหลายๆคนหันมาเลยค่ะหันมาเทรดคริปโต และมันก็เป็นสิ่งที่สรรพากรกำลังจับตาดูเป็นพิเศษ เพราะว่าณปัจจุบันวันนี้ค่ะ ต้องยอมรับว่ามันมีเม็ดเงินมหาศาลที่เข้าอยู่ในตรงนี้ แต่เมื่อคุณคิดจะเล่นคริปโต คุณก็ต้องรู้ว่าวันนี้สรรพากรใช้อะไรใช้เกณฑ์อะไรในการที่จะมามองเราได้นะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์นวลมีคำตอบให้ วันนี้ค่ะอยากจะบอกว่ามันมีข่าวของทางกรมสรรพากรเข้ามานะคะสำหรับคนที่เล่นคริปโต คือด้วยความที่ว่ากฎหมายฉบับนี้ มันมีกฎหมายออกมาตั้งแต่ปี 61 นะ เรื่องสินทรัพย์ดิจิทัล แต่ก็ไม่มีการวางหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนในแนวทางปฏิบัติ เป็นข่าวของกรมสรรพากรนะคะ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 65 เขาบอกว่าสรรพากรขานรับนโยบายนายกรัฐมนตรีเปิดรับฟังทุกฝ่ายเพื่อหาทางออก มอบหมายให้กรมสรรพากรนะคะเร่งสร้างความชัดเจนในเรื่องเกณฑ์การคิดคำนวณภาษีจากกำไรการขาย หรือการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีให้แก่นักลงทุนและประชาชนทั่วไปนั้น อธิบดีเขาบอกอย่างนี้ อธิบดีบอกว่าขณะนี้กรมสรรพากรกำลังเร่งดำเนินการหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาหาแนวทางในเรื่องของหลักเกณฑ์การคิดภาษีจากกำไรการขาย หรือการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีให้มีความเหมาะสมและเป็นปัจจุบัน คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม 2565 ถ้าวันนี้คุณเทรดคริปโต แล้วคุณขาดทุนคุณรับภาระ แต่ถ้าคุณเทรดคริปโตแล้วคุณได้กำไร กำไรคุณต้องเอามาเสียภาษี สมมุติอาจารย์นวลกับเพื่อนๆวันนี้ค่ะ เป็นนักเทรดกันใช่ไหมคะ ตอนเช้าพวกเราเทรดได้กำไรมา 5 ล้าน แต่ตอนบ่ายเราก็มาเล่นอีกไม้หนึ่งจากกำไรที่ได้ 5 ล้านอ่ะ ปรากฏว่าตอนบ่ายขาดทุนไป 10 ล้าน ถ้ากฎหมายของเขาบอกว่ากำไรยูอ่ะต้องเอามาคิดภาษีนะเว้ย แต่ไอ้ที่เคยขาดทุนไป 10 ล้านภาคบ่ายอ่ะ มันคือเรื่องของคุณอ่ะ คุณคิดว่ากฎหมายนี้มันเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนจริงไหมหรือคิดว่าไม่ใช่คะ ถ้าอยากให้เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนจริงๆ กำไรก็ต้องเอามาเสียภาษี แต่ขาดทุนมันก็ยังเป็นต้นทุนของทุกคนที่เทรดด้วยเช่นกัน เราไม่ควรที่จะเอาแค่เฉพาะกำไร ให้เขาต้องมาแบกรับการเสียภาษี แต่ถ้าเขาขาดทุน เขาต้องรับภาระเอง แล้วมันจะถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุดของประชาชน ก็คงไม่ใช่ อาจารย์นวลไม่ใช่นักเทรดแต่อาจารย์นวลเข้าใจหัวอกของพวกคุณ อาจารย์นวลรู้ว่าในการที่คุณไปขุดทั้งหลาย คุณมีค่าใช้จ่าย คุณมีค่าไฟ คุณมีค่าอุปกรณ์ในการลงทุนขุดขุดขุด และไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณไปเทรดมันจะเป็นกำไรนะคะ มันก็เหมือนการเสี่ยงอย่างหนึ่งอะแต่เราพร้อมที่จะเสี่ยง แต่ละคนวันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่า ข้อมูลคุณอะเข้าสู่เขาแล้ว วันนี้คุณกลับไปดูเลยนะว่าปีเริ่มดูตั้งแต่ปี 63 ว่าข้อมูลนะคะ เรื่องของบัญชีเงินฝากของคุณ มันเกินเกณฑ์นำส่งสรรพากรไปแล้วยัง เพราะถ้ามันเกินเกณฑ์นำส่งไป เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรออีก 10 ปีนะ 10 ปีคือสมมติว่าถ้าข้อมูลของปี 63 ของคุณเกินเกณฑ์คือ 3,000 ครั้งนะ ถ้า 3,000 ครั้งเขาไม่สนจำนวนเงินของคุณ แต่เขาดูเป็นรายธนาคารนะ ไม่ใช่เอาทุกบัญชีธนาคารมารวมกัน เขาไม่ได้เอาธนาคารสีฟ้า ธนาคารสีม่วง ธนาคารสีชมพู เอามารวมกันทั้งหมด แต่นี่จะเป็นแบบว่ารายธนาคารเนี่ย ถ้าสีชมพูถึงเกณฑ์ สีชมพูก็นำส่งไป สีฟ้าถึงเกณฑ์ สีฟ้าก็นำส่งไป พอถึงเวลาข้อมูลของคุณที่คุณคิดว่าคุณล่องหน มันไม่ได้ล่องหนจริงๆไงเพราะฐานข้อมูลของคุณจากเลข 13 หลักของทุกคน มันสามารถอะค่ะที่เขาจะเอาไปประเมินเป็นแบบว่าโอเค 13 หลักคนนี้เป็นกลุ่มดี 13 หลักของคนนี้เป็นกลุ่มเสี่ยง เลข 13 หลักของคุณถูกนำส่งไปหาสรรพากรเรียบร้อยแล้ว เวลาที่คุณเล่นคริปโตคุณต้องรู้ว่าเขาจะดูแค่กำไรณวันนี้ตามกฎหมายการขายของคุณ ถ้าวันนี้คุณได้กำไรของคุณที่ได้จากการขายคริปโต เราจะรู้ต้นทุนของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ คุณก็ต้องวางแผนของคุณและคุณรับมาที่เท่าไหร่ ตอนคุณขายหลักหักไปเรียบร้อยแล้วอะตอนนั้นเหลือกำไรมาที่เท่าไหร่ กำไรที่สรรพากรพูดสรรพากรมองว่ามันคือรายได้ตาม 40 วงเล็บ 4 พอกระเชิญเพราะฉะนั้นคุณก็เก็บกำไร แต่ถ้าเรื่องที่บอกว่าขาดทุนเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย มันเป็นเรื่องของคุณณวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องเก็บรายการของคุณ สรุปให้ฟังนะคะ วันนี้ถูกหักภาษีนะที่จ่ายเอาไว้ไม่สามารถเลือกเป็น Final Tax ได้ แต่ถ้าสมมติว่าจริงๆอ่ะพอคุณถูกหักภาษีนะที่จ่ายเอาไว้ 15% ก็ตาม แต่พอถึงเวลาถ้าเกิดว่าคุณอ่ะอาจจะต้องเสียภาษีจริงๆแค่ 5% คุณก็สามารถเอาส่วนสิ่งที่คุณถูกหักเอาไว้ มาหักออกแบบไปขอคืนกับทางกรมสรรพากรเขาก็ให้ไงคือเขาก็มองว่าสุดท้ายมันก็ไม่ต้องมาดูว่าเรทอัตราภาษีของคุณอ่ะคุณเสียภาษีอยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้คุณรอนิดนึงนะถ้าคุณจะแบบจะไปยื่นแบบมันยังมีเวลาให้คุณยื่นได้ถึงมีนาคุณก็รอแนวทางของสรรพากรว่าสรุปเขาจะออกแนวทางมาให้คุณเป็นแนวปฏิบัติยังไง เพราะสิ่งที่อาจารย์สรุปให้คุณเนี่ยมันคือกฎหมายที่เขาออกมาเป็นเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลตั้งแต่ปี 61 แล้วมันออกมาฉบับนี้แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรออกมา support มารองรับเป็นแนวทางปฏิบัติ แต่ที่แน่ๆ ปีนี้คือรายได้ของคุณที่เกิดจากการเทรดของปี 64 ต้องเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีให้ทางกรมสรรพากร เพราะเขาปรับเรื่องของแบบมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับไปเช็คอะว่าที่ผ่านมากำไรของคุณอะไรยังไง แล้วก็เอากำไรตรงนั้นนะคะมาเตรียมคือมันคือรายได้จากการประเมินตัวเอง เดี๋ยวรอให้เขาออกแนวทางปฏิบัติให้ชัดเจนก่อนว่าตกลงเขาจะยังเอายังไงกับคนที่เทรดคริปโตว่าเฮ้ยจะคิดต้นทุนเอายังไงเอาค่าเฉลี่ยหรือยังไง คือคุณรอแนวทางที่ชัดเจนของเขานิดนึงเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวมกรานี้ฉันกำลังจะออกแนวทางให้เธอปฏิบัติกันอยู่นะจ๊ะจำไว้นะคะ อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์ เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ